สมมติว่าเรารถเสียบนถนนมอเตอร์เวย์หรือถนนทางด่วนนะครับ ข้อควรระวังในการ รถเสียแบบนี้ครับหนึ่ง พยายามเลื่อนรถให้จอดชิดขอบทางให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเลื่อนเข้ามาแล้ว แล้วก็ อย่าไปยืนอยู่ด้านหลังรถแบบตรงเนี้ยข้างหลังรถเนี้ยให้มายืนห่างจากรถเลยมาระยะพอสมควรนะครับ แล้วก็เนื่องจากรถมันวิ่งเร็วนะครับ บนถนนด่วนทางหลวงทางด่วนแบบเนี้ย เราต้องระวังรถวิ่งเร็ว เมื่อกี้ก็จะมีรถแบบแซงซ้ายวิ่งเร็วอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกับเราได้ แล้วตัวเราก็ต้องไม่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์แล้วคอยมองนะครับเผื่อมีรถแบบเสียหลักเข้ามาชนเรา ซ้ำอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหรืออะไรขึ้นมานะครับ อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เวลาเรารถเสียบนถนนที่เป็นถนนทางด่วนทางหลวงที่มีรถวิ่งเร็วเนี่ยนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับ อย่าไปอยู่หลังรถนะครับ แล้วก็อย่าไปยืนอยู่กลางถนนหรือใกล้ถนนนะครับ พยายามอยู่ชิดขอบแล้วก็เอารถเนี่ยเหมือนเป็นกำบังเราหนึ่งชั้นก่อน เพราะรถลงเนินเนี่ยมีโอกาสแบบมาเร็วแฉลบเข้ามาหาเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังนะฮะ ตำแหน่ง เวลารถเสียบนถนนที่มีรถวิ่งเร็วๆเยอะๆเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับ ครับผมเอาไว้เป็น ลองทำปฏิบัติดูนะครับ